มึงไม่ปฏิบัติมันก็มีอุปสรรคหมดละชีวิต <laughs> ฮะ ฮะมันเป็นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมันแต่ละนาทีแต่ละวันนะมันมันไม่มีอุปสรรคเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
ฮะเกิดแก่เจ็บตายฮะกัมมุนาวัตติโลโก ช่วงเวลาชีวิตแต่ละชั่วโมงแต่ละวันมันย่อมแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ ด้วยอุปสรรคนานาทุกข์มั่งสุขมั่งในภาษาโลกนะเออนะ นะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม หลวงตาครับที่บอกว่าการปฏิบัติธรรมคือการเรียนรู้ตัวเองเนี่ยเรียนรู้อะไรบ้างครับหลวงตา
ก็อยู่กับตัว รู้ว่าอะไรไม่ดีเราก็แก้ไขนะ
อืม
เราจะไม่ทำอีกนั่นแหละคือการเรียนรู้ตัวเอง เราหาความบกพร่องความไม่ดีไม่ใช่ไปตำหนิแต่คนอื่น
อืม
เราจะแก้ไขตัวเองในทางที่ดีนั่นแหละการเรียนรู้ตัวเองจริงๆเราจะได้รู้ว่าเราดีหรือไม่ดีเราดูลึกๆในหัวใจเราเราอยากเข้ามันเข้าข้างตัวเองถ้ามันหลงตัวเอง
อืม อืม
แต่เราเห็นว่าเราผิดพลาดอะไรมั่งเราทบทวนกลับมาเรียนรู้ในจิตในใจตัวเอง ว่าลึกๆในใจเราแล้วมันเป็นยังไงเราถึงได้ผิดพลาดเราถึงได้เป็นอย่างนี้
อืม
เข้าใจไหม อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตตัวเองพัฒนานิสัยตัวเองไปในทางที่เจริญขึ้นดีขึ้นนั่นเอง
อืม
นี่คือการเรียนรู้ตัวเราเอง
อ๋อครับ
นะ นะ
ครับหลวงตาคำถามว่า ที่หลวงตาบอกว่าเมื่อตายไปแล้วจุติทันที แบบนี้กรณีที่ เรียกว่าตายโหงยังไม่ถึงเวลา ดวงจิตเขาจะไปอยู่ตรงนั้นหรือไปจุติเลยครับถามครับ
อ๋ออ๋อเป็นคำถามที่ดีมากอย่าคิดว่าตายโหงไม่ถึงเวลานะ ถึงเวลาเหมือนกัน
อืม
ฮะ อ่านะ จริงไหม ทำไมไม่ตายโหงกันทั้งหมดล่ะงั้นก็ ฮะ มันอยู่ที่กรรมถึงเวลาของใครจะตายที่ไหนก็บอกแล้วไม่มีเรื่องบังเอิญมันสมบูรณ์แบบมากกรรมเนี่ย อะ ถึงมึงจะตกต้นไม้ตกรถชนอะไรตกน้ำตายสมบูรณ์ในเรื่องกรรมตัวเนี้ย จำไว้ นะ เออเหมือนไอ้คนที่ ไปตกเคนเห็นไหมอยู่ดีๆทำงานเห็นไหม
ครับ
อ่า เห็นไหมไม่ได้บังเอิญเลยนะ จริงๆนะ
งั้นหลวงตาไม่เกี่ยวกับความประมาทเหรอครับบางคนประมาท
ไม่เกี่ยวเลยเห็นไหมไม่ได้เกี่ยวเลยนอนอยู่ในห้องแอร์ก็ตายไม่เป็นป่วยก็ตายถึงเวลามันมันสมบูรณ์มากเรื่องกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าแก่แล้วจะค่อยตายป่วยแล้วจะตายไม่ใช่
อืม อืม อืม
กรรมแต่ละวินาทีโดนฆ่าตายตัดคอโดนยิงตายเนี่ยสมบูรณ์มาก
อืม
อ่าไม่ใช่บังเอิญไม่ใช่ว่ายังไม่สมควร
ครับ
ไม่ใช่ อ่าจริงไหม อ่า
อืม
เพราะฉะนั้น อ่ามันตายของคนเนี่ยมันถูกกำหนดด้วยในเวลาตายไม่เหมือนกันบางคนก็เครื่องบินตกตายเห็นไหม
อ๋อ อืม
อ่าแต่ก็ดีนะจะได้ไม่ตกต่ำเห็นไหม สมบูรณ์มากด้วยกรรมนะอ่า
อืม เคยเคยมีหมอดูอ่ะครับ
นะครับขออนุญาตครับหลวงตาแล้วอย่างนี้ บางคนเขาเสียชีวิตแบบที่คำถามว่าตายโหงไม่ถึง
อ๋อตายยังไงก็เกิด
ถึงตายกระทันหันนะครับ
กระทันหันที่ไหนมันไม่กระทันหันก่อนจะตายมันมันต้องทุรนทุรายก่อนแหละ
อืม
จิตมันจะไงก็นิมิตขึ้นแน่นอน
อืม
จำไว้มึงเคยตายไง มึงเขาจะไปกำหนดว่ามันกระทันหัน แม้มันก็ต้องหลายวินาทีหลายนาทีก่อนจะ ฮะ
ขาดใจ
จะบอกให้ ถึงจะยิงป้องตายก็ตาม
อืม
ฮะ จะบอกให้แม้แต่ระเบิดพีชีพก็ตามตุ้มเดียวก็ตาม ฮะ
อืม
อ่านะ ไม่มีทางนะ เพราะว่าอันนี้ต้นอย่าเข้าใจผิดนะว่าหลวงตาตายแล้วเกิดใหม่ทันทีไม่ใช่หลวงตาพูดนะพระพุทธเจ้าเป็นคนพูดเรียกว่าอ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 ย่าวัวปากคอกอะนะ
ครับ
เออจุติทันทีเปลี่ยนภพทันทีนั่นเอง
อืม
นะ อ่า
เออหลวงตาครับแล้ว สมมุติว่าเราแบบ อาฆาตพยาบาทคนนั้นคนนี้จองเวรจองกรรมเขาอยู่แล้วตายไปแล้วเราจะจำได้ไหมครับหลวงตา
โอ้ยมึงไม่ได้จองหรอกตอนมึงจะตายมึงหายหมดเรื่องจองเวรเนี่ยมึงเชื่อดิ มึงจะกลัวมาก มึงระลึกไม่ได้หรอกว่ามึงจะไปจองเขาอีกตอนนั้น <laughs> จริงๆมึงลองฝึกดู
อืม
ตอนนั้นแหละมึงไม่มีความอยากได้ไม่มีความพยาบาทอาฆาตใครหรอกตอนนั้นว่ามึงจะจะตายมึงจะระลึกถึงไหนก่อนแค่นั้นแหละ
อืม
พอมึงระลึกถึงตรงไหนก่อนนั่นแหละคือวัวปากคอกนั่นแหละคือนิมิตของมึง เข้าใจไหมนั่นแหละคือภพของมึงภพใหม่ของมึง
อืม
หลวงตาครับอย่างเช่นอยู่อยู่บ้านบางทีคนแก่ เวลาตายบางคนเนี่ย ทำไมต้องร้องเหมือนวัวเหมือนเหมือนควายล่ะครับทำไมไม่ตายแบบคนธรรมดา
อ้าวมันอยากร้องเนาะกูอย่าไปรู้กับมันเลย ดีไหม
อ๋อเออไม่ไม่ครับหลวงตาหมายถึงว่าทำไม ถึงเป็นเหมือนสัตว์ ตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยบางทีมันก็มีมีมีเหมือนกันเขาได้ยินเขาว่านะแต่กูไม่เคยเห็นกับหมูกระตา นะโอ้มันก็ร้องไปได้ทุกคนละมันทรมาน
อืม
ฮะ นะ มันอาจจะมีเสียงเหมือน แววมาก็ได้เนาะอืมนะ
แล้วเขาเคยทรมานสัตว์อย่างนี้ไหมบ้างหลวงตา
โอ้ยมันไม่ใช่ฆ่าไก่แล้วก็จะตายไปเป็นไก่นะ
ไปไม่ได้มั้ยเพราะ อืม
งั้นมึงก็ฆ่าพระอรหันต์ก็เป็นพระอรหันต์สิ
อืม
มึงอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ จริงไหมล่ะ แหม บางที การจะจุติเปลี่ยนภพอย่างมันวัวปากคอกก็หมายถึงจะนิมิตสิ่งไหนก่อนแค่นั้นนะ
อืม
เข้าใจไหม อ่ามึงจะนิมิตคือระลึกถึงอะไรก่อน มันก็จะเป็นภพนั้นทันทีอย่างประมาณนี้
เหมือนกับว่าสิ่งที่ทำมาทั้งชีวิตที่ทำบ่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่าหลวงตาอยากปรากฏก่อน
มันไม่แน่ใจตอนนั้น
อ๋อครับ
เอออาจจะเสี้ยวแวบนาทีเดียวนั่นแหละ
โอ้โห
เออตอนนั้นน่าน่าสับสนมากกลัวมากตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นต้องฝึกสติจะได้ใช้บอกแล้วไง
อืม ครับ
เออถ้ามึงกลัวเนี่ยมึงโดนทันทีเลย
แล้วคิดถึงหลวงตาได้ไหมครับ
คิดถึงกูเนี่ยก็มึงจะได้บวชเลยแหละ มึงก็อาจจะไป เข้าสู่
การบวช
การ บรรลุธรรมเลยก็ได้ในขณะจิตนั้นเนาะเพราะเราลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วถึงครูบาอาจารย์ไง
เออ อืม ครับ
อย่างนั้นเราก็มีหลักชัยที่จะไม่ได้ เข้าไปสู่โลกที่ต่ำเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นอะไร
โอ้ครับขอขอโอกาสครับหลวงตาว่าขอถามเพิ่มหน่อยครับหลวงตา
อ่าอ่า
ประเด็นเมื่อกี้คือ เป็นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับหลวงตาหมายหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะไปเกิดเป็นวัวเป็นควายนะครับแต่เหมือนกับว่าเขาอ่ะเขาน่ะเป็น
อย่างนั้นอาจจะเป็นตกเป็นสัตว์นรกเลย
เพราะว่าเขาไอ้เขาอ่ะเคยเป็นคนแบบฆ่าวัวฆ่าควายล้มวัวล้มควายแล้วแล้วช่วงที่เขาจะตายเขาเหมือนเขาบอกว่าวัวกับควายมันจะมาไล่ขวิดเขาเขากลัว
อันนั้นกลัวมั้ง เขาบอกแล้วไอ้ความกลัวตัวนี้มันจะกลัวเพราะมันมันฆ่ามาเยอะมันก็เลยระลึกถึงมันกลัว
เอาเลย
เออมันก็เลยนิมิตเป็นวัวเป็นควายไปนะเออ
โอ้
อืม
เอา
แล้วแล้วแล้วตอนที่ไปฆ่าเขาไม่กลัวแล้วทำไมเขาต้องมากลัวตอนตายล่ะครับหลวงตา
เออกลัวสิตอนจะตายมันไม่รู้จะไปเจออะไรไง เออนะ
อืม
กูบอกแล้วไงตอนจะตายอ่ะถ้ามึงไม่เคยฝึกมึงไม่เคยตายมึงไม่รู้หรอกว่ามันน่ากลัวขนาดไหนมันกลัวสิ่งที่จะไปข้างหน้าว่าจะไปเจออะไร ทีนี้สัญญาตัวนี้นิมิตตัวนี้จะขึ้นมาไอ้เคยทำอะไรไว้
อืม
เออท่านจึงให้ทำดีไว้เยอะไง เข้าใจไหม
ครับ
จะได้ระลึกถึงความดีมั่ง อ่ะอ่าเอาไว้เนาะ
หลวงตาครับ คุณโฟกัสพระใหม่ครับเขาบอกว่าอยู่ที่การเกิดดับของจิตที่มาในแวบสุดท้ายครับ
นั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกว่าปากข้ออันเดียวกันนั่นแหละ นะมึงเคยตายยัง นะ
เอ้าหลวงหลวงตาครับแล้วอย่างนี้เราเลือกไม่ได้เหรอครับ
เลือกได้
หมายถึงทุกวันนี้เรานั่งอยู่เราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้ว
ตอนมึงจะตายมึงจะคิดได้ไหมล่ะ ตอนวินาทีนั้น
อืมมีแต่ความกลัว
อ้าวจริงไหมเกิดมึงเว็บไปคิดไปถึงกะหรี่ที่มึงเคยไปเที่ยวอ่ะ มึงไม่ไปเกิดอยู่ซ่องเหรอ ฮะ จริงไหมล่ะ มัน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 ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็น พวกนี้เป็นอจินไตยพูดไม่ได้หรอกนะคิดว่าเป็นวัวปากคอกกันแล้วกันแล้วตอนนิมิตมึงจะเป็นอะไร เนาะเพราะนั้นมึงอยากไปกังวลอะไรอย่างนั้นมึงก็ต้องเจออยู่ดีแล้วมึงฝึกไว้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นเนาะ สิ่งอนาคตข้างหน้าเนี่ยมึงฝึกไว้ดีกว่าอ่ะ ถ้ามึงเป็นผู้ไม่ประมาทเนาะอ่านะ ฝึกกับไอ้เปานี่ก็ได้นะ ไอ้เปาเนี่ยมันถามดีนะ
อืม
เห็นไหมที่กูพูดเรื่องผีกระสือ
อืม
อ่าเห็นไหม อันนั้นเป็นจินตนาการของคน มันมีหรือผีกระสือเนี่ย จริงไหม คนจะออกไปทำมาหากินถอดแต่ไส้กับหัวไปเนี่ย ฮะจริงไหมล่ะ มันขาดหลักการ จริงไหม มึงรู้ไหมหัวกับพุงไปอย่างเงี้ย จริงไหมล่ะเครื่องยนต์ก็ไม่มี จริงไหมแล้วมึงเหาะไปได้ยังไงวะและแสงมันมาจากไหนอ่ะ จริงไหมล่ะ มันขาดเหตุหลักของเหตุผลและมันจะเป็นด้วยเหรอมึงไปทำมาหากินมึงออกไปหากินแท้ๆมึงเอาไม่เอามือไปด้วย
อืม
จริงไหม พอมึงกินอิ่มมึงมึงจะมาเข้ายังไงวะ
อืม
พุงมึงก็จะป่องขึ้น จริงไหม
อืมเราออกไป
มันขาดหลักการ
เราออกไปทำอะไรล่ะหลวงตา
ออกไปกินขี้ มันจำเป็นนะ โอ้ยเนี่ยนะ ฮะเพราะฉะนั้น